ครับต่อไปนะฮะเป็นเรื่องเลขยกกำลังนะฮะที่นักเรียนม.1 ส่วนใหญ่จะงงนะฮะ อาจารย์ก็จะบอกว่า a ยกกำลัง n a คือเลขฐาน n คือเลขชี้กำลังนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า a คูณ a คูณ a คูณ a จุดๆๆคูณ a คูณไปเรื่อยๆนะครับ n ครั้งนะครับดูตัวอย่างที่1 2ยกกำลัง3ก็เท่ากับ2คูณ2คูณ2ก็เท่ากับ8นะครับตัวอย่างที่2ลบ3ยกกำลัง5แปลว่าลบ3คูณ1 2 3 4 5 5 ครั้งลบ3คูณกัน5ครั้ง ก็ได้เป็นลบ243นะครับตัวอย่างที่3นะเศษ1ส่วน4ยกกำลัง2แปลว่าเศษ1ส่วน4คูณเศษ1ส่วน4นะครับแปลว่าการคูณเศษส่วนจับบนคูณบนจับล่างคูณล่างได้เท่าไหร่ลูก1ส่วน16ดีมากครับตามอาจารย์มานะครับตัวอย่างที่4นะครับนักเรียน 0.3 ยกกำลัง4นะนักเรียนนะแปลว่า 0.3 คูณกัน4ครั้ง 0.3 คูณ 0.3 คูณ 0.3 คูณ 0.3 เท่ากับ 0.0081 นะครับทีนี้มาดูโจทย์นะฮะที่เขาถามนะครับนักเรียนนะฮะ จงเขียน216อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า1นะครับ216แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ3ก็แปลว่า2ยกกำลัง3คูณ3ยกกำลัง3ทีนี้เราก็เอาเลขฐานต่างทั้งหมดยกกำลัง3หมดเราก็ดึงเป็น เลขชี้กำลังร่วมออกมาดึงตัวเดียวดึงออกมาเหลือ3ก็จับ2คูณ3ก็ได้6 6ยกกำลัง3นะครับอันนี้จะไขข้อสงสัยของนักเรียนได้นะฮะเพราะนักเรียนส่วนใหญ่จะงงและโทรมาถามอาจารย์นะครับโอเคครับ